สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ HYPER PIXEL นะครับ กับผมอาจารย์ชาติวรชาติสดศรี สิ่งหนึ่งที่จำเป็นที่สุดกับออฟฟิศนอกจากเครื่องคอมนั่นก็คือปรินเตอร์นั่นเองครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำให้รู้จักกับเจ้าตัว EPSON ECOTANK L สามสองห้าศูนย์ ที่อยู่ตรงข้างหน้าของผมนี้นั่นเองครับ ปรินเตอร์แบบที่เป็นน้ำหมึก pigment นะครับแบบ all in one ทำได้หลายอย่างทำได้หลายหน้าที่ และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ยังเป็นแบบ Ink Tank แบบราคาประหยัดที่มาจากโรงงานใช้น้ำหมึกแท้ และที่สำคัญ Ink Tank ตัวนี้ยังใช้งานสะดวกแล้วก็อึดมากๆทำให้ในหนึ่งปีนะครับสามารถใช้งานปริ้นได้อย่างจำนวนมากมายมหาศาลในราคาประหยัดเลยครับ แล้วในขณะเดียวกันเจ้าตัวนี้เป็น Ink Tank ที่มีน้ำหมึกมาให้ถึงสี่สี ซึ่งสีของเขานั้นก็จะประกอบไปด้วยสีฟ้า สีชมพู สีเหลือง และสีดำ ซึ่งในส่วนของตัวสีฟ้านั้นเขาจะเขียนว่าตัว C นะครับย่อมาจากคำว่า Cyan ในขณะเดียวกันครับเจ้าตัว M เนี่ยก็จะย่อมาจากคำว่า Magenta ส่วนตัว Y นั้นนะครับจะเป็นสีที่มาจากคำว่า Yellow และก็สุดท้าย บี เค จะมาย่อมาจาก Pigment หรือสี Black นั่นเองครับ เพราะเนื่องจากว่าถ้าเกิดเป็นปรินเตอร์ทั่วไปที่มีแค่สามสีที่พูดไปตอนต้นเนี่ยสามสีนี้เมื่อเอาไปรวมกันมันจะได้ออกมาสีดำเน่าๆช้ำเลือดช้ำหนองนิดนึง ดูแล้วไม่ได้ดำสนิทนะครับเขาเลยต้องมีสี pigment สีดำเพิ่มขึ้นมา เพื่อให้ภาพถ่ายของคุณเวลาปริ้นเป็นภาพสีสีสันสดใสเนี่ยสีดำจะได้ดูดำสนิทนั่นเองครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้เจ้าสีดำเนี่ยก็จะใช้กับการปริ้นงานเอกสารที่เป็นขาวดำนะครับ ซึ่งก็จะเน้นโครงสร้างเน้นตัวหนังสือเยอะๆนั่นเอง เจ้าตัว pigment สีดำก็จะทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับ ในขณะเดียวกันระบบปริ้นของเจ้าตัวที่ใช้ในสำนักงานก็จะมีหลักๆด้วยกันสองระบบนะครับนั่นก็คือระบบที่เป็นน้ำหมึกนะครับหรือเป็น pigment ในขณะเดียวกันอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นผงหมึก ซึ่งเจ้าตัวผงหมึกเนี่ยก็จะใช้กับพวกเครื่องปริ้นจำพวกเลเซอร์ที่ให้คุณภาพและความคมชัดสีสันที่สวยงามงดงามดีมากๆแต่ราคาค่าใช้จ่ายต่อแผ่นค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยถ้าเอามาใช้งานกับงานปริ้นแค่งานเอกสารงาน document ทั่วไปเนี่ยเลเซอร์ก็ดูจะเกินความจำเป็นไปหน่อย เพราะเนื่องจากราคาเครื่องก็ยังมีขนาดค่อนข้างแพงนั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะครับเราสั่งมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยตัวนี้ส่งมาถึงบ้านในสภาพเรียบร้อยสมบูรณ์แบบนะครับ พอเมื่อได้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกล่องแล้วมาลองดูนะครับว่าตัวเครื่องนั้นน่าสนใจอย่างไร เรามาแกะกล่องเอาออกมาไปด้วยกันดีกว่าครับ และตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการเปิดเจ้าตัวกล่องออกมาแล้ว แล้วเราก็จะได้ตัวเครื่องปริ้นออกมาหน้าตาแบบนี้ ก็จะเห็นว่าหน้าตาตัวเครื่องนั้นจะออกมาเป็นทรงเหลี่ยมๆแบบนี้ขอบมนๆนิดนึงบริเวณด้านหน้าจะมีตัวปุ่มสัมผัสนะครับไม่ได้เป็นปุ่มกดแบบกึกๆลงไป แต่จะเป็นแบบที่ดูเหมือนเรียบๆแต่จริงๆแล้วกดได้ ในขณะเดียวกันตัวนี้จะไม่มีหน้าจอ operate ข้อมูลนะครับแต่ต้องทำงานผ่านตัวสัญลักษณ์ต่างๆ ในขณะเดียวกันตัวเครื่องนั้นจะเป็นระบบที่ใส่กระดาษจากด้านหลัง บริเวณนี้นะครับแล้วก็จะมีแผ่นฝาเปิดแล้วก็มีแถบสีฟ้าๆด้านหลังซึ่งไอ้แถบสีฟ้าด้านหลังนี้สำคัญมากนะครับคุณจะต้องใส่กระดาษเข้าไปแล้วเลื่อนแถบสีฟ้าปิดให้มันพอดีกับตัวกระดาษอย่าให้แน่นจนเกินไปเพื่อบังคับให้กระดาษนั้นวิ่งไหลเข้าไปแล้วปริ้นออกมาได้อย่างตรงไปตรงมานั่นเองพอเมื่อไหลจากด้านหลังก็ได้โผล่ด้านหน้าบริเวณด้านนี้นะครับก็จะมีถาดยื่นออกมารับเอกสารและก็มีก้านยื่นเพื่อป้องกันเอกสารไหลตกลงพื้นนั่นเองครับในขณะเดียวกันพอเมื่อปริ้นออกมาแล้วเจ้าตัวนี้หลักการทำงานของการปริ้นก็ถือว่าค่อนข้างเร็วแล้วก็สะดวกแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมสังเกตดีๆด้านหน้าของเครื่องปริ้นบริเวณด้านซ้ายมือตรงนี้จะเห็นว่ามีแท้งของเขาอยู่ซึ่งตัวนี้นะครับน้ำหมึกที่เขาให้มาจะมีระบุตัวหนังสืออยู่แล้ว B K Y M แล้วก็ C ตัวนี้จะเห็นระดับน้ำหมึกเมื่อเราเติมน้ำหมึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำการเปิดฝาออกมาแบบนี้ ก็จะเห็นเจ้าตัวเครื่องนะครับกับเจ้าตัวก้านปิดสีฟ้าซึ่งจะมีสัญลักษณ์ตรงตามสีให้เทให้ถูกต้องอย่าเทผิดนะเทผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะดูให้ดีตรงนี้จะมีก้านสีฟ้าเปิดขึ้นมาทีละอันแล้วก็ทำการเอาขวดสีเนี่ยกดลงไปตรงๆเขาจะมีล็อกของเขาอยู่แล้วนะครับกดลงไปเดี๋ยวมันไหลกุ๊ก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 ลงไปเองไม่ต้องบีบไม่ต้องคั้นไม่ต้องทำอะไรเลยปริมาณน้ำหมึกเนี่ยเขาจะมีเขียนบอกอยู่แล้วนะครับว่ามินิมัมเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ถ้าเห็นว่ามันแห้งถึงจุดนั้นเนี่ยก็ซื้อหมึกมาเปลี่ยนได้เลยนะครับซึ่งมีขายทั้งออนไลน์และก็ตามร้าน IT ทั่วไปขวดของเขาจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับซึ่งแน่นอนหนึ่งขวดให้ปริมาณค่อนข้างเยอะอยู่ได้เป็นปีเลยครับสะดวกมากๆในขณะเดียวกันนะครับตัวเครื่องก็จะเห็นว่าไม่มีอะไรซับซ้อนจะมีบริเวณด้านหลังของตัวเครื่องด้านนี้ด้านนี้จะมีสาย ยู เอส บี เสียบแล้วดึงออกมาและไปเสียบกับเครื่องคอมที่มีสาย ยู เอส บี Type A ได้ในขณะเดียวกันสายไฟก็จะเสียบในมุมตรงด้านล่างของตัวเครื่องฝั่งนี้ไปเสียบกับไฟบ้านแค่นั้นเองขาปลั๊กของเขานั้นจะออกมาเป็นแบบขาคู่กลมๆนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเจ้าตัวนี้ตัวปุ่มด้านหน้าของเขานะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีปุ่มสัญลักษณ์มากมายครับปุ่มที่หนึ่งคือปุ่มเปิดปิดนะครับตอนแรกจะปิดไฟแต่ถ้าเกิดเอามือแตะเนี่ยมันจะติดกระพริบกระพริบในช่วงวอร์มเครื่องและพอเมื่อใช้งานพร้อมใช้งานเนี่ยจะขึ้นมาเป็นวงกลมสีเขียวแบบนี้อันนี้แปลว่าพร้อมใช้งานแล้วถัดมาครับจะเป็นปุ่มสัญญาณสีส้มนะครับโดยที่สัญลักษณ์ด้านบนจะบ่งบอกถึงการรับสัญญาณ Wi-Fi จากเราเตอร์อันที่สองจะเป็นการรับสัญญาณข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือนั่นเองครับก็ขึ้นอยู่ว่าตัวนี้ขึ้นสัญญาณตัวไหนแล้วก็จะมีปุ่ม Wi-Fi สำหรับการเตรียมตัวเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi นั่นเองครับถัดมาครับก็จะมีปุ่มชี้แจงข้อมูลแล้วก็การเชื่อมต่อระบบ LAN นะครับไปยังเครื่องต่างๆในระบบถัดมาครับจะเป็นระบบการถ่ายเอกสารหรือถ่ายสำเนาซึ่งจะมีให้เลือกทั้งสองแบบที่เป็นรูปเอกสารสองแผ่นซ้อนกันสีขาวดำอันนี้แปลว่าถ่ายเอกสารออกมาเป็นขาวดำนะครับส่วนอันที่เป็นสีน้ำเงินตัวนี้แปลว่าถ่ายออกมาเป็นเอกสารสีนั่นเองครับ แล้วก็ถัดมานะครับจะมีปุ่มเคลียร์นะครับสัญญาณเตือนต่างๆซึ่งมันจะสอดรับกับเจ้าตัวไฟด้านอันสุดท้ายด้านบนเป็นรูปหยดน้ำหมึกแปลว่าน้ำหมึกหมดนั่นเองนะครับต้องทำการกดทำการ calibrate มันในขณะเดียวกันนะครับอันที่สองจะเป็นรูปกระดาษอันนี้จะเห็นว่าเป็นสี่เหลี่ยมมีมุมพับๆเนี่ยอันนี้คือกระดาษแปลว่ากระดาษหมดนั่นเองครับกระดาษมันติดหรือกระดาษมันหมดจะต้องทำการเปิดฝาด้านหน้า แบบนี้เพื่อเอามือดึงกระดาษออกนะครับหรือ ทำการใส่กระดาษเพิ่มตรงด้านท้ายแล้วถึงจะกดรูปสามเหลี่ยมตรงนี้เพื่อเป็นการเคลียร์สัญลักษณ์เพียงแค่นี้ก็จะพร้อมใช้งานแล้วในส่วนที่สองนะครับเมื่อคุณผู้ชมเปิดฝาด้านบนออกมาก็จะพบว่าตรงนี้เป็นถาดกระจกนะครับตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าเป็นบริเวณเครื่องถ่ายเอกสารของตัวเครื่องนะครับสามารถใส่เอกสารลงการคว่ำหน้าลงไปซึ่งเจ้าตัวนี้จะมีลูกศรอยู่บริเวณมุมล่างซ้ายด้านนี้ซึ่งจะเห็นว่าตรงตัวนี้ลูกศรที่ชี้เนี่ยแปลว่าให้เอามุมกระดาษชนเข้าไปตัวนี้ก็จะสามารถถ่ายเอกสารในมุมที่ถูกต้องได้นั่นเองครับอย่างที่บอกนะครับตัวนี้สามารถถ่ายเอกสารเอาเอกสารมาใส่แล้วก็ปริ้นสามารถทำการเอกสารเข้าไปใส่แล้วก็ทำการสแกนด้วย Epson Easy Photo Scan รวมไปถึงตัวนี้ยังสามารถพิมพ์เอกสารจากโปรแกรมต่างๆของเครื่องคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นภาพสีหรือภาพขาวดำเป็นทั้งเอกสารหรือแบบ photo นั่นเองครับแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ยังรองรับการเชื่อมต่อระบบไร้สายหรือการทำ gateway นะครับซึ่งจะสามารถทำให้เรานั้นสามารถปริ้นเอกสารได้จากที่ไหนก็ได้ผ่านระบบการเชื่อมต่อเครือข่ายและ Wi-Fi นั่นเองครับตัวนี้รองรับนะครับกระดาษตั้งแต่ไซส์ บี ห้า เอ สี่ แล้วก็ แอล ที อาร์ Max นะครับ คราวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของสเปคของเจ้าตัวเครื่องปริ้นตัวนี้กันดีกว่านะครับว่าเจ้าตัวเครื่องปริ้นตัวนี้มีความเทพอย่างไรครับเครื่องปริ้นคุณภาพสูงจาก EPSON ECOTANK แอล สามสองห้าศูนย์ งานพิมพ์ความเร็วสูงคุ้มค่าประหยัดพลังงานด้วยเทคโนโลยี Heat Free ของ Epson เติมหมึกได้ง่ายไม่หกเลอะเทอะพิมพ์เอกสารแบบไร้สายได้ทุกที่ทั่วโลกสามารถควบคุมเครื่องพิมพ์จากสมาร์ทโฟนได้ง่ายทั้งการพิมพ์การทำสำเนาและการสแกนการรับประกันครอบคลุมถึง สอง ปีเป็นแบบสแกนทำสำเนาและพิมพ์สีและขาวดำความละเอียดสูงสุดในการพิมพ์อยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ดี พี ไอ ความเร็วในการพิมพ์สูงสุดสำหรับการพิมพ์ขาวดำสูงถึง สิบ รูปต่อนาทีและ ห้า รูปสำหรับการพิมพ์แบบภาพสีเอกสารแบบร่างสูงสุดได้ที่ไซส์ขนาด เอ สี่ ความเร็วในการพิมพ์ภาพถ่ายขนาด สิบคูณสิบห้า เซนติเมตรประมาณ เจ็ดสิบ วินาทีต่อภาพขนาดบิตในการสแกนนั้นจะอยู่ที่ สี่สิบแปด บิตถ้าเป็นภาพขาวดำจะสแกนสูงสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด วินาทีแต่ถ้าเป็นภาพสีจะอยู่ที่ ยี่สิบแปด วินาทีรองรับระบบปฏิบัติการ Windows เอ็กซ์ พี Mac โอ เอส X สิบจุดหกจุดแปด หรือสูงกว่าแรงดันไฟฟ้าแบบ เอ ซี หรือกระแสสลับรองรับสูงถึง สองร้อยยี่สิบ ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ขนาดและความยาวของตัวเครื่องจะอยู่ที่ความยาว สามร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรความกว้างอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเจ็ด มิลลิเมตรและความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า มิลลิเมตรน้ำหนักของตัวเครื่องอยู่ที่ สามจุดเก้า กิโลกรัมก็จะเห็นได้ว่าตัวเครื่องเนี่ยมีความสวยงามขนาดกระทัดรัดมินิมอลมากๆเลยนะครับตั้งอยู่บนหลังตู้หลังโต๊ะเอกสารในออฟฟิศก็เท่ไม่หยอกตัวเครื่องเนี่ยมีความสวยงามทันสมัยมากๆแล้วก็น้ำหนักเนี่ยก็อยู่แค่ สามจุดเก้า ไม่ได้หนักมากนะครับคราวนี้นะครับเราจะมาลองทำการใส่กระดาษนะครับโดยปกติเขาจะใช้กันอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ กรัมนะครับตอนนี้เอากระดาษนะครับแหย่เข้าไปตรงด้านหลังแบบนี้นะครับขยับแถบสีฟ้าให้เหมาะสมหรือกว้างกว่าปกติเล็กน้อยพอเมื่อแหย่กระดาษลงไปอย่าให้กระดาษเบี้ยวแล้วก็ทำการกดสีฟ้าแนบเข้าไปแบบนี้นะครับเพียงแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วแล้วก็ปิดแผ่นฝาตรงด้านท้ายให้แนบสนิท ตรงด้านหน้าทำการเลื่อนนะครับตัวนี้ออกมาแบบนี้ แล้วก็ทำการยกตัวแผ่นรองขึ้นมาเพื่อไม่ให้กระดาษมันไหลตกลงไปสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับกรณีที่คุณผู้ชมใช้แล้วสีมันหมดไม่เท่ากันนะครับเช่นบางท่านอาจจะหมดสีแดงมากกว่าเร็วกว่าสีเหลืองมากกว่าเร็วกว่าก็สามารถไปหาซื้อแยกสีได้นะครับ Epson เขามีขายนะครับเขามีขายแบบเป็นเซตและขายแยกสีก็สะดวกในการเติมนะครับสีไหนหมดก็ซื้อสีนั้นไม่ต้องซื้อพ่วงกันทุกสีนะครับส่วนเจ้าตัวขวดหมึกของเขาเนี่ยจะเห็นว่าเออเนี่ยขวดมันเต็มเต็มขวดเนี่ยมันก็ให้มาเยอะเลยนะซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่าให้น้ำหมึกมาแบบจัดเต็มนะครับตัวนี้จะระบุไว้ว่าความจุของขวดเขาอยู่ที่หกสิบห้ามิลลิลิตรนะครับถ้าเราไปซื้อตลับหมึกทั่วไปจะอยู่ประมาณสิบห้ามิลลิลิตรที่ผมเคยอ่านนะแต่นี้หกสิบห้ามิลลิลิตรก็เทียบเท่ากับประมาณสี่ขวดนะของเจ้าไอตัวที่เป็นตลับแบนๆเนี่ยอันนี้ก็คุ้มค่ามากๆขวดหนึ่งเท่ากับสี่ตลับแบนๆเลยอันนี้ work มากๆแล้วก็พอเมื่อคุณผู้ชมบิดฝาขวดออกมามันก็จะเป็นหัวจุกแบบนี้ นี่เห็นไหมเป็นหัวจุกแบบนี้ก็มันจะมีแง่งล็อกด้านบนกับด้านล่างวางเสียบเข้าไปตรงช่องด้านหน้า แล้วก็เปิดฝาออกมาเพียงแค่นี้แล้วก็คว่ำขวดลงไปนะครับพอเมื่อคว่ำขวดลงไปมันก็จะทำการเติมน้ำหมึกแบบนี้เลยครับไม่ต้องกดไม่ต้องบีบใดๆนะครับเดี๋ยวน้ำหมึกมันจะไหลซึมเข้าไปกุ๊ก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 ไปเรื่อยๆซึ่งมันจะใช้เวลาประมาณสัก สองถึงสาม นาทีพอเมื่อหมึกเติมเข้าไปครั้งแรกจนเต็มแล้วแน่นอนครับสำลงสำลีระบบสายพานข้างในมันยังแห้งอยู่จะใช้เวลานานนิดนึงพอเมื่อเติมทุกอย่างจนเรียบร้อยแล้วแห้งแล้วคราวนี้ถึงจะยกขวดขึ้นซึ่งจะพบว่า ไม่มีน้ำหมึกหยดหกใดๆเลยอู้อันนี้สะดวกมากๆเลยนะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะทำแบบนี้กับขวดถัดๆไปได้อย่างง่ายดายเลยครับพอเมื่อวางไปไม่ต้องบีบไม่ต้องกดไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวมันจะไหลลงไปตามธรรมชาติของมันเองเลยครับตอนนี้นะครับจะเห็นว่าพอเมื่อเราเติมน้ำหมึกนะครับก็ปิดตัวแถบสีฟ้าให้ครบทุกตัวนะครับค่อยๆเติมทีละสีแล้วก็ปิดกลับเข้าไปเพียงแค่นี้สะดวกมากๆคราวนี้นะครับเราจะลองดูนะครับโดยการเอากระดาษตัวนี้เป็นต้นฉบับนะครับแล้วเอาไปทำการถ่ายเอกสารขาวดำในระบบของตัวเครื่องนะเพื่อดูว่าออกมาแตกต่างกันอย่างไรนะครับมาถึงผมก็เอาเอกสารออกนะครับ แล้วเอาตัวนี้ต้นฉบับใส่เข้าไปเลยจ้า แล้วคราวนี้เราก็ใส่ให้ตรงกับมุมด้านล่างตรงนี้นะครับซึ่งจะมีลูกศรอยู่นะครับพอใส่ชิดเรียบร้อยไม่กระดกไม่เพเยอทำการปิดครับแล้วก็ทำการกดปุ่มสีถ้าคุณต้องการเป็นภาพสีกับกดปุ่มขาวดำถ้าคุณต้องการเป็นภาพขาวดำเดี๋ยวผมจะลองปริ้นจากตัวขาวดำก่อนนะครับ โอ้ปริ้นมาเร็วด้วยนะครับแต่ว่าความละเอียดของการปริ้นหรือถ่ายเอกสารตัวนี้จะไม่เทียบเท่ากับการปริ้นรูปภาพจริงๆจากคอมพิวเตอร์นะครับอันนี้บอกไว้ก่อน ว้าว เฮ้ยไม่แย่นะออกมาอย่างกับภาพวาดเลยอ่ะเออสวยแฮะสวยสวยนี่ดูดิ เออ ดูดีเลยนะคุณผู้ชม ตัวแถบปริ้นเนี่ย ถ้าเรามองดีๆ แบบจับผิดเลยนะ มันจะเป็นตามแนวขวาง นี่กระดาษมันปริ้นมาทรงนี้ใช่ไหม มันจะออกมาเป็นแนวขวางแบบนี้ นิดหน่อย แต่ถ้าไม่ได้จับผิดแบบใกล้ชิดก็แทบจะไม่เห็นนะครับ และที่สำคัญอันนี้เป็นการถ่ายเอกสาร ซึ่งความเนียนของเส้นกับเม็ดสีจะไม่เท่ากับการปริ้นรูปภาพนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนเลย ถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นตรงนี้แบบที่ผมเห็นแล้วก็คุณผู้ชมก็จะพูดได้เลยว่าเฮ้ยเครื่องปริ้นราคา สามพัน กว่าบาทมันได้ขนาดนี้จริงเหรอ นี่ไม่ต้องไปซื้อเครื่องเป็นหมื่นให้เหนื่อยเลย แต่สำหรับผมเนี่ยถ้าเป็นงานใช้งานในออฟฟิศสำนักงานทั่วไปเอาแค่พอสื่อสารได้เข้าใจได้ก็ไม่จำเป็นนะครับที่มันจะต้องปริ้นคุณภาพระดับภาพถ่าย ซึ่งอันนี้ก็เห็นว่างานออกมาสีขาวดำเนี่ยแตกต่างกันพอสมควร แต่ว่าคุณภาพในการถ่ายเอกสารก็อยู่ในเกณฑ์รับได้นั่นเองครับไม่แย่เลยกับต้นฉบับแล้วก็ตัวที่ถ่ายเอกสาร แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ยังสามารถนะครับทำการปริ้นต่อกับตัวแอปนะครับโดยการเข้าไปเชื่อมต่อที่แอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Epson Smart Panel ซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยให้คุณสามารถปริ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น App Store หรือว่า Google Play ก็สามารถดาวน์โหลดได้ ในขณะเดียวกันนะครับเจ้าตัวนี้ก็ยังรองรับการเชื่อมต่อและการปริ้นและระบบ Wi-Fi ในออฟฟิศถ้าเป็นรุ่นที่ถูกกว่านี้อาจจะไม่รองรับระบบ Wi-Fi หรือการปริ้นแบบไร้สายนะครับแต่สำหรับเจ้าเครื่องนี้สามารถติดตั้งในออฟฟิศแล้วใช้งานร่วมกันไม่ต้องเดินเข้ามาหากันหรือเสียบสาย ตัวนี้สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายครับ คราวนี้นะครับเราจะมาลองทำการดาวน์โหลดนะครับ โดยเข้าไปที่เว็บที่มีชื่อว่า epson dot co dot th พอเมื่อพิมพ์เข้าไปที่ epson dot co dot th กด enter เข้าไปเลยครับพอเมื่อเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้าตาประมาณนี้นะครับ ให้เราเข้าไปที่ในส่วนของอุปกรณ์หรือการค้นหาก็ได้นะครับ พอเมื่อเจอการค้นหาเนี่ยให้กดคลิกเข้าไปแล้วก็พิมพ์ชื่อรุ่น Epson แอล สามสองห้าศูนย์ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะขึ้นชื่อรุ่น แอล สามสองห้าศูนย์ มาแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ให้ไปเลือกคำว่าสนับสนุนนะครับ ซึ่งก็เป็นการดาวน์โหลดตัวซอฟต์แวร์หรือ driver ต่างๆนั่นเองครับ พอเมื่อเข้ามาเสร็จแล้วก็จะพบว่าตรงนี้จะมีให้เราดาวน์โหลดนะครับ โดยที่คุณจะต้องเลือกระบบปฏิบัติการตรงนี้ให้เรียบร้อยว่าใช้ Windows เวอร์ชันไหน หรือใช้ Mac เวอร์ชันไหน เสร็จแล้วพอเมื่อเราได้ Mac โอ เอส ที่ถูกต้องหรือเวอร์ชันที่ถูกต้องเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการมองหาตัว driver นั่นเองครับ พอมาถึงตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะพบว่าของผมเนี่ยเป็น Mac โอ เอส เวอร์ชันอะไรเอ่ย กดตัว About this Mac นะครับ ตัวนี้นะครับจะเห็นว่าเป็น Mac โอ เอส Sonoma สิบสี่จุดศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับที่ผมอัปเดตไว้ จะเห็นได้ว่าในนี้มันจะมีให้เราเลือกต่ำสุดนะครับ อยู่ที่ประมาณ Mac โอ เอส X สิบสาม นั่นเองครับ อย่างน้อยก็แทน สิบสี่ ไปก่อน เวลาอัปเดตเฟิร์มแวร์เสร็จแล้วเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีผลในเรื่องของการใช้งาน เสร็จแล้วเพื่อนๆนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเฟิร์มแวร์ driver Utility Other Software รวมไปถึงเจ้าตัว Epson Web Installer ก็สามารถกดดาวน์โหลดได้ พอเมื่อกดเข้ามาดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ Web Installer ของ Mac ก็กด Accept ได้เลยครับ อันนี้ทำการดาวน์โหลดตัว Epson ตัวนี้มาก่อนเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวแรกที่ควรจะต้องดาวน์โหลดของตัว Web Installer Mac นั่นเอง กด install เลยจ้ะ เสร็จแล้วก็จะทำการ install ไปเรื่อยๆนะครับ ดาวน์โหลด ซึ่งตัวนี้ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีอินเทอร์เน็ตบ้านแบบพวกเรา ซึ่งเพิ่งย้ายเข้ามาเนี่ยก็สามารถใช้อินเทอร์เน็ตที่แชร์จาก Hotspot มือถือได้เลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะเห็นได้ว่าเจ้าตัวโปรแกรมเนี่ยทำการ install เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กด print test page นะครับ มันก็จะทำการ print ออกมาเพื่อดูว่าไฟล์ที่ print ออกมานั้นออกมาเป็นอย่างไร แล้วเครื่อง print นั้น print ไปแล้วกี่ใบนั่นเองครับ ในตัว print test page นะครับ ตัวนี้จะเห็นได้ว่าเขาจะเขียนว่า congratulations you have finished setting up your printer แปลว่ายินดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้คุณได้ทำการ set up เครื่องปริ้นของคุณเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าตัวเอกสารก็จะมีสีบางๆด้วยนะ เพื่อให้เรารู้ว่าสีนั้นนะทำงานครบถ้วนไม่มีปัญหาในเรื่องของการขีดค่าสีออกมาไม่ครบแต่เป็นการประหยัดหมึกนั่นเอง แล้วก็จะมีตัวข้อมูลนะครับที่จะบอกว่าตัวนี้สามารถปริ้นอีเมลได้ สามารถที่จะปริ้นของตัว Epson นะครับผ่านตัว iPrint Mobile App ได้ แล้วก็สามารถที่จะปริ้นเจ้าตัวปรินเตอร์มาจากระยะทางไกล หรือเป็นการปริ้นผ่าน เอฟ ที พี ก็ได้ ซึ่งอันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นการ setting เรียบร้อยสมบูรณ์แบบพร้อมใช้งาน คราวนี้เดี๋ยวลองลองทำการทดสอบและทำการ test กันดูดีกว่านะครับว่าเจ้าตัวนี้พอเมื่อเติมน้ำหมึกไปแล้วปริ้นออกมาเป็นอย่างไรครับและนี่นะครับก็เป็นสาย ยู เอส บี ที่เขาแถมมาให้นะครับจะเห็นว่าหัวด้านหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นสาย ยู เอส บี สำหรับสายปริ้นนะครับเป็นหัวสี่เหลี่ยมตันๆแบบนี้นะครับอีกอันนึงจะเป็นหัวแบนๆแบบที่เราคุ้นเคยหรือสาย ยู เอส บี Type A นะจ๊ะให้เอาตัวตัวสายด้านที่จะเสียบเนี่ยเสียบเข้าไปในช่องเล็กๆด้านข้างของตัวเครื่องแบบนี้เลยนะครับในขณะเดียวกันตัวนี้สาย ยู เอส บี Type A นะครับก็มาเสียบกับเครื่องคอมของเรานั่นเองครับคราวนี้พอเมื่อเสียบเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะลองปริ้นเป็นภาพสีนะแต่ถ้าเกิดอยากจะปริ้นตัวที่เป็นรูปเนี่ยจำเป็นจะต้องปริ้นผ่านตัวกระดาษที่เราเรียกกันว่ากระดาษปริ้นแบบ photo นั่นเองครับเขาจะดีไซน์มาเพื่อรองรับน้ำหมึกที่มีปริมาณค่อนข้างมากนั่นเองครับทำให้สามารถปริ้นด้วยน้ำหมึกเนี่ยแล้วได้คุณภาพที่ไม่แตกเละหรืออืดหรือบวมนั่นเองครับเพราะฉะนั้นในครั้งนี้ในการทดสอบเราจะปริ้นภาพสีแบบคุณภาพปกติพอเมื่อปริ้นเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าตัวปรินเตอร์เนี่ยจะมีขึ้นคำว่า แอล สามสองห้าศูนย์ แล้วนะครับอ่าคราวนี้นะครับเราก็จะทำการเปิดไปที่ตัวรูปภาพที่เราต้องการจะทำการปริ้นนะครับเข้าไปที่ไฟล์ครับแล้วเลือกปริ้นเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาเลือกเจ้าตัว Epson แอล สามสองห้าศูนย์ นะครับพอเลือก Epson แอล สามสองห้าศูนย์ เสร็จคราวนี้เราก็มาดูในส่วนของการปริ้นนะครับว่าจะเอาเป็นแนวตั้งหรือว่าแนวนอน ซึ่งจะเห็นว่ามีขนาดสองขนาดนะครับเสร็จแล้วตัวนี้คุณผู้ชมอาจจะใช้คำว่า scale หรือจะใช้ fit to media ก็จะสะดวกมากๆนะครับเพราะ scale to fit เนี่ยมันก็จะเอามาขยายให้พอดีกับตัวกระดาษนั่นเองซึ่งในครั้งนี้ผมจะเลือกแบบนี้นะครับในขณะเดียวกันนะครับในส่วนของตัว print option ก็จะมีในส่วนของ print setting นะครับตัวนี้จะเห็นว่ามันกำหนดว่าเป็น plain paper แล้วก็ ตรงนี้จะมีให้เลือกว่าเป็นการปริ้นคุณภาพระดับไหน แต่เดี๋ยวอันนี้จะใช้กระดาษเกรดธรรมดาทั่วไปเลยนะครับ อันนี้นะครับลองปริ้นเป็นภาพสีดูแล้วก็กดโอเคได้เลยครับ เสร็จแล้วก็กดคำว่าปริ้นครับ แล้วก็กำลังทำการปริ้นนั่นเองครับ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยตอนนี้จะเห็นว่าพอเราปริ้นสีใช่ไหมครับ มันจะมีเวลาในการส่งข้อมูลให้กันและกันอยู่พักหนึ่งนะ ซึ่งก่อนที่มันจะเริ่มการพิมพ์เนี่ยจะใช้เวลาอยู่ประมาณสักสิบวิในการเริ่มคำนวณข้อมูลและปริ้นนั่นเองครับ อ่า แล้วตอนนี้ครับกระดาษปริ้นออกมาแล้ว แต่เห็นว่า เฮ้ยเสียงเงียบมาก เนี่ยปริ้นอยู่นะเนี่ยกระดาษออกอยู่เบามาก ถ้าเทียบกับ แอล สามหนึ่งห้าศูนย์ ที่เคยใช้ในเสียงดังกว่า ใช้ได้เลยนะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่ากระดาษตัวนี้ไม่ใช่ photo นะครับ ถ้าเป็น photo paper สีสันความคมชัดการอมน้ำหมึกจะดีกว่า ว้าว นี่ปริ้นออกมาแล้วนะนี่ให้ดูด้านหลังนะให้ดูด้านหลังนี่อะไรไหมนี่ กระดาษเนี่ยมันไม่ได้ support การปริ้นสีนะ พอไม่ได้ support การปริ้นสีน้ำหมึกมันจะซึมนี่เลือกแบบ fine นะ ไม่ได้เลือกแบบ normal นะ ถ้าเลือกแบบ normal มันจะไม่ค่อยซึม แต่พอเลือกแบบ fine จะเห็นว่าทะลุมาด้านหลังเห็นเป็นรอยเป็นคราบแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเลือกแบบ high quality นะ ไม่รอด มันจะย่นเลยกระดาษมันจะย่นเพราะมันอมน้ำหมึกมากไป ต้องซื้อกระดาษอย่างของ Double A ตัวที่เป็น color print นะ ตัวนั้นจะราคาแพงหน่อย แต่ว่าเป็นกระดาษปอนด์ที่ปริ้นภาพสีได้ดี เนี่ยนี่ขนาดของตัวกระดาษที่ไม่ได้รองรับการพิมพ์สีนะ ก็ยังออกมาสวยเลยนะ แต่อย่างที่บอกนะครับ ถ้าอยากได้แบบภาพเนียนเหมือนภาพ photo เลยนะ ให้เลือก Quality แต่ต้องไปเลือกกระดาษที่เป็น Photo Matte หรือกระดาษด้านและ Photo Glossy หรือกระดาษ Print Photo ที่เป็นแบบมัน ซึ่งรับรองครับสีออกมาจะคมชัดและแน่นกว่านี้มากๆเลย คราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองถ่ายเอกสารกันแบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมลองเอาเอกสารที่เป็นตัวหนังสือแบบนี้นะครับแล้วลองมาถ่ายเอกสารดูว่าออกมาคมชัดดีหรือเปล่า ก่อนอื่นเลยนะครับก็เอามาวางเข้ามุมนะครับแบบที่เขาบอก ซึ่งอันนี้เอกสารจะอยู่ตรงมุม แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากให้มันอยู่ต่ำลงมาก็เลื่อนลงมาได้นะครับ รอเวลาไม่นานนะครับ ตัวเครื่องจะทำการสแกนเหมือนเราถ่ายเอกสารนั่นแหละครับ เสร็จแล้วก็จะทำการปริ้นออกมานั่นเองครับ ซึ่งความละเอียดตัวนี้ก็อยู่ในเกณฑ์พอรับได้นะครับ อาจจะแตกต่างจากต้นฉบับนิดหน่อย ตอนนี้ปริ้นออกมาแล้วนะครับ เร็วมากๆ เห็นไหมครับ เพียงแค่นี้คุณผู้ชมก็จะได้ตัวเอกสารที่ถ่ายออกมา อันนี้จะเห็นว่าเป็นการสแกนหรือถ่ายเอกสารตัวตัวใบรับประกันนะครับ มันก็เลยค่อนข้างที่จะออกมาชัดอ่านง่ายพอสมควร แต่จะมองเห็นฉากหลังนะ เป็นเม็ดๆดำๆ ซึ่งอันนี้เป็นผลมาจากการสแกนตัวกระดาษที่มันมีความยับหรือมีแสงเงานั่นเองนะครับ นอกเหนือจากฟังก์ชันของการปริ้นภาพสีและขาวดำที่เราใช้กันอย่างคุ้นเคยแล้วนะครับ และรวมไปถึงเรื่องของการทำสำเนาหรือถ่ายเอกสารเนี่ยเจ้าตัวเครื่อง Epson ตัวนี้ยังสามารถทำตัวเองเป็นเครื่องสแกนรูปภาพและเอกสารได้ด้วย วิธีการนะครับก็คือเอากระดาษวางไว้ที่มุมเหมือนกับการถ่ายเอกสารทุกประการครับ ปิดฝาลงไป เสร็จแล้วเข้าไปในที่ตัวแอปพลิเคชันในตัวเครื่องของคุณนะครับ ซึ่งเมื่อคุณดาวน์โหลดหรือลงกิจกรรมต่างๆของทาง Epson เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้มันก็จะมีตัวเมนูขึ้นมาครับ คราวนี้นะครับมาดูที่ตัวแอปพลิเคชันเนี่ย ตัวนี้จะมีโฟลเดอร์ชื่อ Epson Software นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามีในส่วนของเจ้าตัว Epson Scan ทู กับ Epson Easy Scan ตอนนี้นะครับผมจะเข้าไปที่ Epson Scan Tool นะครับเพื่อเข้าไปทำการสแกนเจ้าตัว Epson ครับ ตอนนี้มันจะถามหาว่าทำการเชื่อมต่อ ยู เอส บี กับ Epson แอล สามสองห้าศูนย์ ใช่หรือไม่กดโอเคครับ เสร็จแล้ว Connect กับตัวสแกน ตอนนี้จะเห็นขึ้นมาเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ วิธีการนะครับก็ได้ให้เราทำการนะครับ เข้าไปที่ตัว Epson ตัวนี้ แล้วก็กดคำว่า Preview ครับ ตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามันขึ้นชื่อ Epson แอล สามสองห้าศูนย์ และจะมีโหมดให้เลือกนะครับ ให้เลือกระหว่างโหมด Document กับโหมด Photo Mode ถ้าเพื่อนๆสแกนตัวไฟล์ที่เป็นรูปภาพ หรือเป็นรูปภาพที่ต้องการคุณภาพสูงเลือก Photo Mode ได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดสแกนเพียงแค่ Document หรือเอกสารที่เป็นตัวหนังสือแบบแปลนแบบพิมพ์ ให้เลือกตัวด้านบนนะครับ เพื่อความรวดเร็ว คราวนี้ผมจะเลือกตัวของ Photo Mode นะครับ พอเมื่อ Photo Mode เนี่ยจะเห็นว่าเมนูจะปรับเปลี่ยนไปเล็กน้อย ในของตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีเลือกความละเอียด Resolution นะครับ จะสแกนเป็นสี ถ้า Grayscale คือขาวดำ ส่วนตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าเขียนว่า Resolution เท่าไหร่ ตอนนี้มันขึ้นอัตโนมัติไว้ที่ สามร้อย นะครับ พอเมื่อเลือกไฟล์ที่เพื่อนๆต้องการเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เลือก Preview ครับ เพื่อทำการตรวจสอบนะครับว่าไฟล์นั้นสแกนขึ้นมาสวยงามถูกต้องหรือเปล่า ตัวนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าข้างล่างจะมีคำว่า Image Format นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมเลือกตัวนี้ด้วยนะครับ ว่าต้องการให้ออกมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ หรือไฟล์ JPEG ตอนนี้จะเห็นว่าไฟล์ขึ้นมาแล้วนะครับ และโชว์ว่าไฟล์ภาพนี้ต้องการกี่ใบ เพื่อนๆสามารถพิมพ์ได้เลยนะครับ ว่าต้องการภาพนี้ทั้งหมดกี่รูปนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะพรีวิวภาพนี้นะครับ และทำการกลับภาพให้มันถูกต้องหรือกลับซ้ายขวา ก็สามารถทำได้นะครับ โดยการเลือกเครื่องมือเล็กๆที่อยู่ทางด้านข้างตรงนี้ พอเมื่อได้เครื่องมือที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆกดสแกนก็จะได้ภาพที่มันไม่กลับหัวกลับหาง เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับภาพที่เราสแกนออกมา ก็จะเห็นว่าคุณภาพในการสแกนก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะต้นฉบับเนี่ยมันเป็นภาพที่ถ่ายเอกสารมาแบบว่าบนกระดาษปอนนะครับ มันไม่ได้คมชัดสวยงามเหมือนกับการพิมพ์ด้วยกระดาษ photo นั่นเองครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวการติดตั้งแล้วก็การใช้งานพื้นฐานนะครับของเจ้าตัว EPSON EcoTank แอล สามสองห้าศูนย์ นะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าราคาจัดจำหน่ายเนี่ยเขาแถมหมึกมาให้ด้วยทั้งสี่สีแบบนี้นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยพร้อมใช้งานในราคาเพียงแค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้น ซึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมซื้อในลิงก์ที่เราผมบอกนะครับไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee เนี่ยตัวนี้ราคาประหยัดมากๆนะครับและก็สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับเขายังมีโค้ดส่วนลดและยังมีโบนัสมี coin ให้เราเลือกใช้ได้อย่างมากมาย เพื่อนๆก็สามารถจะได้ในราคาที่ถูกกว่าหน้าร้านแน่นอนครับสำหรับวันนี้พวกผมชาว HYPER PIXEL ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับกับเจ้าตัว EPSON EcoTank แอล สามสองห้าศูนย์ คิดเห็นว่าอย่างไรชอบใช้หรือเปล่า หรือใครมีประสบการณ์ในการใช้ Epson อย่างไร อย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็มาแชร์ความคิดเห็นให้เราฟังด้วยสำหรับวันนี้ผมประชาติศรีขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย Hyper Pixel